เธอจะกินทุกอย่างไม่ได้นะอ้วนนะ ฮัลโหล โห <laughs> อะไรคือโห ฮะ เด็กอ้วน ใครเป็นเด็กอ้วน พี่ชายทำอะไรครับ พี่เกนตาทำอะไร อ๋อ ดู TikTok แล้วเบบีทำอะไร ฮะ เบบีทำอะไรครับ
ยา ยาเสแต่เล่นโทรศัพท์ค่ะทำน้ำดู
นี่เบบีเอานี่ไงลูก นี่เบบีเอานี่ No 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 อะไรอ่ะ